สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะพี่น้องครับผมลุงธัชให้โชควันนี้ผมพบพี่น้องของเราในงวดวันที่30ธันวาคม66วันนี้ครับนำเสนอชนล่าง2สูตรเสร็จจากชุดนี้และผมไปชนล่าง3สูตรที่ลงก่อนหน้านี้นะครับ มาพี่น้องครับความเป็นไปมาของสูตรนี้ ทำยังไงและจะได้อะไรงวดที่ผ่านมาชนแล้วได้อะไรฟังคำเตือนแล้วค่อยมารับชมกันครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชค มาครับ พี่น้องครับเนื่องจาก งวดนี้เป็นงวดสุดท้ายของเดือนธันวาและเป็นงวดสุดท้ายของปี66ผมจะพบพี่น้องอีกครั้งก็จะเป็นวันที่16มกราคม67นะครับพบกันปีหน้าเพราะฉะนั้นผมถือโอกาสสวัสดีปีใหม่และส่งท้ายปีเก่า ในงวดนี้เลยก็แล้วกันครับพี่น้องครับผมลุงธัชให้โชคขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปักรักษาพี่น้องคนไทยของเราทุกๆคนครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงครับ นึกคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับขอให้โชคดีตลอดปีและตลอดไปโอเคพี่น้องครับ มา เรามาดูสูตรและวิธีทำกันครับ สูตรนี้ผมให้ใช้หน่วยล่างบวก110ครั้งที่1บวกรหัส0997สูตรที่2ผมให้ใช้หลักแสนบวก6993 1พฤศจิกาครับ3บวก9ได้2บวก1ได้3 3บวกรหัส0ได้3บวก9ได้2บวก9อีกครั้งได้1บวก7ได้8 3 2 1 8ส่วนสูตรที่2ครับผมให้ใช้หลักแสนคือ7บวก6ได้13 13บวก9ได้22 22บวก9ได้31 31บวก3ได้34เมื่อตัดกันออกมาครับเราจะได้1 2 3 3 2 1นะครับ ถ้า นี่คือเลขวิ่งอ่ะผมนี้ก็จะใส่เป็นค่ากำลัง x ไปก็แล้วกัน เราจะได้3 2 1ส่วนคู่ชนผมจะไปชนสูตรตัดกัน3สูตรที่ลงก่อนหน้านี้นะครับเรามาดูครับ3 2 1ถ้า3 2 1ไม่มา ตัวที่เหลือคือ4 4กับ8นะครับพี่น้องครับจะ ถ้า3 2 1ไม่มาจะออก4884ทันทีเลยจะออกตัวนี้ทันทีเลย ถ้า3 2 1ไม่มานะและเลขที่ออกเลยครับ5 5 7 9 9 0 2ตัวล่างออก14ก็จะถูก 1x ตัวนี้นะครับ จะมาใน 1x ตัวนี้ และงวดต่อมาเลยครับ หน่วยล่างบวก110ที่1 4บวก4ได้8บวก1ได้9บวก0ได้9บวก9ได้8บวก9ได้7บวก7ได้14 9 8 7 4สูตรนี้ครับ แสนคือ5บวก6ได้11บวก9ได้20บวก9ได้29บวก3ได้32 9บวก3เป็น32ได้2สูตรนี้1092เมื่อมาตัดกันพี่น้องครับได้9ตัวเดียวงวดนี้ ชนกันแล้วได้9ตัวเดียวแต่ถ้า9ไม่มาพี่น้องครับตัวที่เหลือคือ7 8 7 4ชน102นี่นะครับ8 7 4มาจับชนชุดนี้ แต่ถ้ามันชนแล้วมันมามันจะได้9ตัวเดียวงวดนี้พี่น้องและผลที่ออก2510ก็72ตัวล่างออก91มา9ตัวนี้ครับมา9ตัวเดียวเลย มาดูงวดต่อมาพี่น้องครับ ซึ่งเป็นงวดปัจจุบันที่ผมลงนะครับอ่ะนี้ งวดที่ผ่านมา2สูตรนี้ตัดออกมาได้7 8 9ตัวชนผมชนไม่ถูกไม่มี85เนาะ ได้แต่7 8 9ผมเน้นไปที่87 89 86 88มาครับทีนี้มาถึงงวดปัจจุบันงวดนี้ถูก85ตัวนี้เนาะ1บวก2ได้3บวก6ได้9 9 8 7 4 2บวก6เป็น8 8 7 6 9ตัดออกมาแล้วได้7 8 9ออก85ถูก8ตัวนี้ มาครับทีนี้ถึงงวดปัจจุบันพี่น้องครับเรามาดูหน่วยล่าง5บวก0ได้5บวก5อีกครั้งได้0 0ไปบวกรหัส0ได้0 0บวก9ได้9 9บวก9ได้18 18บวก7เป็น25เราได้มาแล้วครับ0985สูตรที่2ให้ใช้หลักแสนคือ3 3บวก6ได้9 9บวก9ได้18 18บวก9ได้27 27บวก3ได้30 9870เอามาตัดกับสูตรนี้ได้890พี่น้องครับ ถ้า890ไม่มาออก7557จะได้57 75ถ้า890ไม่มานะครับ890ของเราเด่นงวดนี้คิดว่าต้องมีแน่นอน1ตัวในนี้890 ในนี้ผมให้03เม็ดเดียวมาดูครับแล้วถ้าเราไปชน เด่นล่าง ที่ลงก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งมันผิดมาหมดทุกสูตรแล้วงวดนี้มันได้1ได้1 2 3พี่น้องครับได้1 2 3สูตรที่1ได้0 1 2 3สูตรที่2ได้1 2 3 4และสูตรนี้ได้0 1 2 3เท่ากับมาชนกับสูตรนี้ พอมาตัดสูตรนี้จะเหลือ1 2 3แต่ถ้า1 2 3ไม่มาสูตรนี้เหลือ0ตัวเดียวสูตรนี้เหลือ4ตัวเดียวเรามาดูในนี้ที่1 2 3มาชน8 9 0เลยครับ เราจะได้8 1 8 2 8 3 9 1 9 2 9 3และก็0 1 0 2 0 3นี่ครับได้แบบนี้ผมเลยจับ890มาชน1 2 3เลย วันนี้ผมชอบสายนี้ครับ890ผมว่าถ้ามาผมว่ามันมาในหลักสิบพี่น้องครับ ผมว่าน่าจะมาในหลักสิบ ถ้ามาชนก็จะได้81 82 83ก็คือถ้า มันมาก็อยู่ระยะนี้ ถ้า890มาอยู่ในหลักสิบ ตัวที่น่าสนใจจะมีอยู่แค่นี้ครับ จะมีอยู่แค่นี้แต่ถ้าผมให้เน้นผมจะเน้นที่839303ถ้าเม็ดเดียวผมให้03งวดนี้พี่น้องครับถ้าเม็ดเดียวจะได้03 57ของเรามีไหม ถ้า098ถ้า57นะครับ ถ้า57นี้ความเป็นไปได้ไม่น่าจะมาเพราะว่าถ้า57มาสูตร3สูตรนี้ผิดหมด เพราะไม่มี5กับ7ทั้ง3สูตรเพราะฉะนั้นไม่มีคิดว่าไม่น่าจะมาพี่น้องครับ คิดว่าไม่น่าจะมา อ่ะยังไงก็890ชน1 2 3มีให้เห็นแน่งวันนี้โอเคพี่น้องครับนี้คือชนล่าง2สูตรเมื่อมาตัด ชนล่าง3สูตรได้ที่890ชน1 2 3ได้อยู่แค่นี้ครับ3 3เป็น9 9บวก9เป็น18ได้18หาง ใน18หางผมให้เลือก3 6 9หางนี้ครับโอเคพี่น้องครับ สูตรนี้คงจะเดินทางมาถึงแค่นี้ก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับงวดนี้ขอให้โชคดีครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ